ฟอร์ด Ranger สามจุดสอง อีกหนึ่งคันนะคะ เมื่อวานลูกค้ามาทำไปคันหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อเช้าลูกค้าพาลูกชายมาทำลูกค้าบอกว่าไม่ต้องถามนะว่าดีไหม ลูกค้าบอกว่าคันเร่งตึงขึ้นเยอะเลย วิ่งดีขึ้น วันนี้พาลูกพาลูกชายมาทำแต่เช้านะคะ แต่ว่าเมื่อวานคันของลูกค้าเป็น Ford Ranger สามจุดสอง เหมือนกัน แต่ว่าเขาเปลี่ยนเทอร์โบเป็นโบ อ่า สามพัน วี เจ เอส มา แล้วก็เมื่อวานใส่พักรีโวผ่าไปนะคะ ใส่เกลียว อันนี้เดิมๆหมดเลยนะคะ เปลี่ยนท่ออ่อนนะคะ พอดีท่ออ่อนมันรั่ว ท่ออ่อนมันแตกเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนท่ออ่อนด้วยนะคะ
น่าปิดอันนี้นะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวช่างเขาจะเปลี่ยนให้ถึงนี่เลย เปลี่ยนท่อนนี้ให้ด้วย ใช่ ท่อนนี้จะเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ท่อนเดิมมันแตก รั่วเห็นไหมคะเนี่ย ก็เชื่อม คอก็รั่วนะคะ
เห็นรูไหมเนี่ยเห็นรูทะลุไป
เห็นชัดเห็นเห็นรูด้วย
เห็นรูไปทะลุนี่
เออ เดี๋ยวช่างเขาก็จะเก็บให้นะคะ เชื่อมให้ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่ออ่อนก็เปลี่ยนแล้ว คอช่างเขาก็เชื่อมให้แล้วนะคะ เชื่อมให้เรียบร้อยเลย ไม่ให้มันรั่วนะคะ เปลี่ยนท่ออ่อนให้ แล้วก็ช่างเขาก็จะใส่เข็มขัดให้ด้วยนะคะ ใส่เข็มขัดเพิ่มเข้าไป แล้วก็ใส่เกลียวนะคะ ใส่เป็นเกลียวยาว แล้วก็พักเดิมมาผ่า คันนี้พักเดิมผ่านะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ ว่ามันเหมือนคันเมื่อวานไหม คันเมื่อวานนี่โบสามพัน วี เจ เอส นี่เสียงโบออกฟิตๆเลยนะคะ อันนี้โบเดิมนะคะ โบเดิมแล้วก็พักเดิมผ่าใส่เกลียวยาวนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันค่ะ อันนี้นะคะใบพัดที่ตัดออกนะคะ แล้วก็ใส่เกลียวแทนนะคะ นี่ค่ะ เสียงนุ่มๆ แน่นๆนะคะ นี่ค่ะ Ford Ranger สามจุดสอง นะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอบคุณค่ะ